นี่ครับเรามาพาทุกท่านมาชม น้ำพุเนาะน้ำพุที่อยู่ที่สวนน้ำ ที่กำลัง สวยงามมากแล้วก็มีน้องเป็ดลอยให้เรา มองเห็นถึงความธรรมชาติแล้วก็ อากาศเย็นๆในช่วงเย็นๆแล้วก็ทำให้เรา สัมผัสบรรยากาศเริ่มจะ อากาศกำลังดีนะครับช่วงนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ถึงวันที่3ก็ยังงานก็ยังจัดอยู่นะครับสำหรับงานเที่ยวไปชิมไปของวัดสวนแก้วเนาะใครมาทำบุญกับหลวงพ่อพยอมในช่วงปีใหม่นี้ก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาเที่ยวข้างในสวนซึ่งเป็นสวนธรรมสวนน้ำอุทยานการศึกษาที่พระเดชพระคุณได้สร้างเอาไว้เพื่อเป็น แหล่งเรียนรู้ให้กับทุกท่านได้ทั้งเรียนรู้ทั้งพักผ่อนทั้งมีร้านทานอาหาร หลากหลาย ชนิดให้เราได้ เลือกชิมด้วยนะครับเรื่องเก็บบรรยากาศในช่วงเย็นๆมาให้ทุกท่านได้รับชมกันแล้วก็ความสวยงามของน้ำพุที่ได้จำลองขึ้นมาก็สวยงามนะครับ สวัสดีครับ เรามาอยู่กับช่องพุทธเกษตรHomdin Channel วันนี้จะพาท่านมาชมสวนแคคตัส ซึ่งเป็นสวน กระบองเพชร
จัดนำ พันไม้ที่
จำลองหลากหลายสายพันธุ์ด้วยกันณสวนน้ำ
ชนะเลิศ
ซึ่งเป็นอุทยานการศึกษาของวัดสวนแก้วเนาะเราจะพาทุกท่านไปชมความงดงามของกระบองเพชร ดูว่า ทางภาษาทางการเรียกว่าเทคตัสนะซึ่งมีหลากหลายสายพันธุ์เลยทีเดียวนะครับเราจะพาทุกท่านมาชมความงามช่วงนี้เป็นช่วงการ จัดงานเที่ยวไป ชิมไปซึ่ง เริ่มตั้งแต่วันที่ 29 ถึงวันที่ 3 มกราคมนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวัน สิ้นปีใหม่เนาะก็ทุกท่านที่ไม่ได้ไปไหนก็แวะมาเที่ยวชมได้กับชมกระบองเพชรแล้วก็ชมงดงามและดอกต้นไม้ไม้ประดับหลากหลายสายพันธุ์นะครับ
ให้เกิดขึ้นกับบรรดา
ครับเราจะพาท่านมาดูสวนแคคตัสหรือว่าสวนรวมกระบองเพชร หลากหลายสายพันธุ์ณสวนน้ำวัดสวนแก้วซึ่งเป็นเรื่องการศึกษานะครับ เรามาดูกระบองเพชรใบเสมาเนาะ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะชัดเจนมากออกเอกลักษณ์สวยงาม ลายโดยธรรมชาติ โดยเฉพาะกระบองเพชรนี่เป็น พืชที่ไม่ต้องการน้ำเลยเขาจะอยู่แบบกับแสงแดดสังเคราะห์กับแสงแดด เมื่อเจอน้ำมากๆจะเน่าไวมากแต่ว่าการดำรง เจริญเติบโตของเขาถือว่าอาศัยความแห้งแล้ง เรามาเก็บมุม สบายๆสวนน้ำ ของวัดสวนแก้ว ในช่วงที่มีการจัดงาน เที่ยวไปชิมไป ก็ ในส่วนของสวนเท็กซัสหรือกระบองเพชร ก็ได้มีการ ปลูกแล้วก็รวบรวมเอาไว้หลายสายพันธุ์ด้วยกันซึ่งแต่ละชื่อก็เป็นชื่อ ที่เรียกยากเนาะ เลยให้ชมบรรยากาศแล้วก็ความงดงามของ กระบองเพชรหลากหลาย โดยเฉพาะพืชของทะเลทรายก็จะมีเอกลักษณ์ของเขา โดยความอาศัยความแห้งแล้ง ในการเจริญเติบโตซึ่งแตกต่างจากพืชที่อาศัยน้ำจำนวนมากๆในการเจริญเติบโตแต่ว่า กระบองเพชรนี้ น้ำถือว่าเป็นปัจจัยส่วนน้อยมากที่จะอิงอาศัยให้เขาเจริญเติบโต ฉะนั้นแล้ว ใครที่มาเที่ยว งานเที่ยวไปชิมไปของวัดสวนแก้วในช่วงนี้เนาะหมดวันที่ 3 มกราคม วันนี้ก็ถือว่าเป็นปี 64 เป็นวันสิ้นปีแล้วก็ยังเหลืองานอีกอยู่ ถ้ารวมวันนี้ก็ 4 วัน ยังมีโอกาสให้ทุกท่านได้มาเที่ยวชมกันได้เนาะ ในงานก็จะมี ร้านอาหารการออกร้านแล้วก็มีไม้ประดับไม้ผลต่างๆให้เราได้ชมแล้วก็ สามารถที่จะถ้าชื่นชอบแล้วก็ ร่วม สนับสนุนได้เนาะก็ถือว่าเรามา ชมความงดงาม มาชมธรรมชาติ ที่อยู่ในชานเมืองแล้วก็ได้ สัมผัสกับ ออกซิเจนที่บริสุทธิ์ในท่ามกลางที่มี ต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ณสถานที่แห่งนี้เนาะก็ถือว่าเป็นปอด สูดอากาศออกซิเจน ได้ อย่างสบายใจก็ว่าได้เนาะกับ บรรยากาศในช่วงเย็นนี้เราจึงเก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านเนาะแล้วก็มีน้องเป็ด ดูน้องเป็ดลอยเล่นกับสายน้ำกระทบกับแสงแดดที่จะตกแล้วก็ถือว่าได้รับความงดงามอีกแบบ ครับอีกมุมหนึ่งเราจึงมาเก็บบรรยากาศของ กระบองเพชรหรือว่าสวนเท็กซัส มาฝากทุกท่านให้รับชมอีกความงดงามอีกมุมหนึ่งนะมีการ ออกแบบและการปลูกโดยสวนนงนุชที่ได้มา ปลูกให้กับทางวัด ก็ถือว่า เป็นผู้ที่ได้สร้าง คุณาประการให้ กับทางวัด เช่นกันนะครับในการที่ได้นำกระบองเพชรสร้างสวนแคคตัสรวบรวมกระบองเพชรหลากหลายสายพันธุ์เอาไว้ที่วัดสวนแก้วให้ทุกท่านได้รับชม แล้วก็ได้เรียนรู้เนาะก็ถือว่าวันนี้เราจึงเก็บ บรรยากาศของกระบองเพชร มาฝากทุกท่านเนาะในลายรูปแบบต่างๆแต่ละชื่อก็มีชื่อการเรียกแตกต่างกันไป จะเก็บมาฝากทุกท่านเนาะ ตรงนี้ก็เป็นศูนย์รวมของต้นคริสต์มาสเนาะ ถ้าเรามาเที่ยว ในงานเที่ยวไปชิมไปของวัดสวนแก้วหน้าอุทยาน สวนน้ำแล้วก็จะได้ชม ต้นคริสต์มาสที่มีการวางเรียงราย สวยงามเลยนะครับ ดูความโดดเด่นและสีของเขาสวยสดงดงามมากนะครับ สำหรับต้นคริสต์มาสทำให้ คนที่ชื่นชอบกับต้นคริสต์มาสแล้วได้เห็นความงดงามของเขา แล้วก็สีของเขาก็คงไม่พลาด ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมมาเที่ยวชมดูความงดงามของเขานะครับ สวัสดีครับ เรามาอยู่กับช่องพุทธเกษตรHomdin Channel เนาะวันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมน้องเป็ดที่อยู่ในสวนน้ำอุทยานการศึกษาของวัดสวนแก้วเนาะซึ่งมีหลากหลายสายพันธุ์ ตอนนี้ก็น้องๆเป็ดกำลังลอยหาอาหารรออาหารที่จะ ในช่วงเย็นก็จะมีหลากหลายสี แล้วก็มีความ เป็นเอกลักษณ์และเสียงของการร้องของเขาก็แตกต่างกันไป ถ้าเป็นตัวผู้หน่อยก็จะเสียงแหบๆหน่อย ถ้าเป็นตัวผู้ก็จะมีสีดำหัวจะเป็นเข้มๆออก เป็นมีเขียวๆนิดหนึ่งนะตัวผู้เราจะซูมให้ดูชัดๆว่าตัวผู้เป็นยังไงนี่ครับนี่จะเป็นตัวผู้จะเป็นตัวใหญ่ตัวอย่างเงี้ย ที่เหลือ ก็จะ เป็นตัวเมีย ผสมขาวแล้วก็ตัวสีน้ำตาลนี้แหละครับเป็นเรื่องของ ธรรมชาติของสัตว์โดยเฉพาะเป็ด เราเก็บมา ให้ทุกท่านได้รับชมความงดงามของน้องเป็ดเนาะ ที่อยู่ในสระน้ำบริเวณอุทยานการศึกษาของวัดสวนแก้วนะสำหรับใครที่มาเที่ยวในงานชิม เที่ยวไปชิมไปก็นอกจากจะเดินชมต้นไม้แล้ว น้องเป็ดก็เป็นจุดหนึ่งที่ทุกคนที่ชื่นชอบน้องเป็ดชอบเลี้ยงเป็ดก็ได้ชมน้องเป็ดที่งดงามแล้วก็ลอยน้ำให้เราได้สัมผัสแล้วเราได้เห็นเนาะ นี่แหละครับจึงเก็บ ความงดงามของน้องเป็ดนี่แหละการลอยน้ำของเขาเขาจะไปเป็นกลุ่มเป็นแถวก็ถือว่า แสดงถึงว่าน้องเป็ดเองโดยหลักธรรมชาติเขาจะมีหัวหน้าฝูงนะครับ ในการหาอาหารหรือว่าการไปไหน ก็เป็นการอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ เหมือนกับมนุษย์นี่แหละครับ เมื่อมีอาศัย อาหารดำรงชีพแต่ละวันเราก็จะได้เห็นน้องเป็ด รวมกลุ่มก้อนเป็นอย่างนี้นะครับ
พอนั่นเสร็จเราก็ไปตัดต่อเป็นหนัง